ผมกฤษ ค้อสุวรรณดีครับ
ครับชนินพงศ์วิศปาแพ้วครับ
การจัดหาสถานที่นะครับในส่วนของการผลิตภาพยนตร์ก็คือการที่เราเนี่ยจะไปเตรียมหาพื้นที่สำหรับการถ่ายทำที่จะต้องสัมพันธ์กับบทนะฮะหรือโครงเรื่องที่เรากำหนดขึ้นไว้เช่นอันนี้จะไปภูเขาทะเลหรือว่า ในเมืองก็แล้วแต่ว่าบทเรื่องนั้นเนี่ยจะเหตุเกิดที่ไหนอันนี้ก็คือหลังจากที่เราประมวลมาทั้งหมดแล้วว่าโอเคในเรื่องนี้มี location หรือสถานที่ทั้งหมดกี่ที่ขั้นตอนต่อไปก็คือการตามหาสถานที่ที่เราต้องการจะไปถ่ายทำ
ส่วนส่วน เรื่องของสถานที่เนี่ยปกติถ้าถ้าเราจะทำการถ่ายทำภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราจะเป็นละครเนี่ย location ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะหาในแต่ละ location เช่น location หนึ่ง location สอง location สามควรจะมีสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อสะดวกในการเดินทางหรือย้าย location และในแต่ละ location เนี่ยก็ควรจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านอุปกรณ์ต่างๆหรือเราขาดหรืออะไรในกองถ่ายเราก็ต้องสามารถที่จะหาสิ่งที่เราขาดนั้นนะได้ได้ใกล้โดยที่ไม่เสียเวลาในการถ่ายทำแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามไปคือการหา location ควรจะหาในที่ที่หนึ่งอ่าใกล้โรงพยาบาลใกล้อนามัยหรืออะไรก็แล้วแต่ในกรณีที่ในกองถ่ายนั้นเกิดมีอุบัติเหตุหรือมีเหตุที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นอันนี้จริงๆและเป็นสิ่งสำคัญนะว่า location ควรจะอยู่ในที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ ใกล้เคียงกันให้มากที่สุด
เรื่องการเตรียมสถานที่หรือ location ในการถ่ายทำเนี่ย สำหรับสถานที่ในการถ่ายทำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองประเภทง่ายๆนะครับก็คือถ่ายทำที่บรรยากาศจริงหรือด้านนอก exterior ก็คือบรรยากาศทะเลภูเขาแม่น้ำอะไรก็ว่าไปกับอีกแบบหนึ่งก็คือในสตูดิโอนะฮะก็คือในสตูดิโอหรือในอาคาร นะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นห้องพักนะฮะ หรืออาจจะเป็นห้องออฟฟิศทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการเตรียมสถานที่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่แตกต่างสำหรับการเตรียมที่ไม่เหมือนกันนะฮะเอาเป็นเรื่องภายนอกก่อนนะครับสำหรับเรื่องภายนอกเนี่ยอันดับแรกที่เราจะไปคือหนึ่งมันไกลเกินไปไหมนะฮะในในในระยะทางที่เราจะเดินทางมันไกลไหมมันคุ้มค่ากับที่จะไปเอาฉากนั้นไหมในงบประมาณที่เรามีฮะทุกอย่างการทำงานเนี่ยมันจะมีงบประมาณอันดับแรกนะการวางแผนเราทำงานตามงบประมาณก่อนนะฮะงบประมาณเช่นบอกว่าโอเคมีงบอยู่เท่านี้บาทแต่เราจำเป็นต้องไปเชียงใหม่ไหม เราไม่ต้องไปเชียงใหม่แต่มันมันมีมุมอื่นๆที่คล้ายๆเชียงใหม่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนจัดหาสถานที่เนี่ยเขาจะไป survey ไปหาเฮ้ยอันนี้บรรยากาศได้นะเดี๋ยวเรา set prop อันนั้นหลอกขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถเบี่ยงมุมได้หลบมุมได้ให้มันเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เหลืออ่ะยกตัวอย่างกลับมาในเรื่องของ การจัดไฟการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีไฟเข้ามาผสม location ที่เราไปนั้นน่ะมันมีไฟเข้าไปไหมนะมันมีไฟฟ้าได้ไหมเราไปเสียบปลั๊กได้ไหมหรือไม่ได้เราต้องเอารถปั่นไฟไปไหมอันนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งทีนี้อีกสิ่งสำคัญที่มันจะต้องเอ่อมีมาก็คือเรื่องของการเดินทางไปเนี่ยคนจัดหาสถานที่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยพอมี Google เนี่ยมันทันสมัยเขาสามารถล็อก location เพื่อแชร์ให้ location ให้กับผู้กำกับให้กับทีมงานให้กับนักแสดงเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยโลกมันมันมันเปลี่ยนไปนะเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมามากแม้กระทั่งการไปถ่าย location เนี่ยถ่ายจากมือถือส่งมาปุ๊บดูเฮ้ยชอบที่นี่อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูของจริงกันหรือบางทีลูกค้าเงี้ยสมัยเนี้ยแทบจะส่งไลน์ประชุมไลน์กันละตั้งไลน์กรุ๊ปเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพอเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตเราเนี่ยเราก็ควรจะใช้ตรงเนี้ยให้มันคุ้มค่าซึ่งหนึ่งนะครับที่มันจะช่วยเราก็คือเรื่องของการประหยัดเวลานะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณนะฮะอันนี้รวดเร็วทันใจมากสมัยนี้อันนี้ก็คือกว้างๆของ บรรยากาศการหา location ภายนอกสถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวด้านในสตูพี่แป๊วลองเล่าให้ฟัง
อัน ส่วนในสตูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าพูดถึง location จริง เราก็อาจจะได้ได้ mood หรือได้ feel อะไรของของการถ่ายทำที่ได้เป็นของจริง แต่ว่าข้อเสียมันก็จะมีอยู่ คือเป็นเรื่องของเวลา เวลาเราอาจจะทำไม่ได้ตามที่ เรากำหนด ถ้าในสตูก็คือเราสามารถที่จะ set up แต่อันนี้ก็คือพอ set up มันก็จะมีส่วนของ cost หรือของ budget ขึ้นมา แต่เรา set up เนี่ยถ้าจะเป็นห้องมี prop มีทุกๆอย่างตามฉากตามบทที่เราได้มา นี่เราสามารถที่จะ ถ่ายได้เลยทั้งวันทั้งคืนถ่ายไปได้ถ่ายได้ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ cost คือเราสามารถที่จะจัดแสงให้เป็นกลางวันก็กลางวันได้ จัดแสงให้เป็นกลางคืนก็เป็นกลางคืนได้ คือในแล้วก็ความสะดวกของในสตูดิโอก็คือหนึ่ง มีห้องน้ำมีห้องแต่งตัว มีสองไม่ร้อน ทุกอย่าง catering หรือระบบกองถ่ายทั้งกองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสตูดิโอแล้วเราทำงานได้สะดวก set up ได้ทุกอย่างแล้วเราสามารถถ่ายได้ตลอดแล้วก็กำหนดได้กำหนดทิศทางของแสง เป็นเช้าเป็นกลางวันเป็นกลางคืนเป็นอะไร ฉากแล้วก็สามารถที่จะทำฉากขึ้นมาสองฉากสามฉากสี่ฉากก็ได้ กล้อง ในการถ่ายทำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถที่จะขยับถ่ายครับถ่ายกว้างถ่ายอะไร ซึ่งในในสตูดิโอค่อนข้างที่จะ สะดวก location เพราะว่า location บางบาง location ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายทำหรือสถานที่อาจจะไม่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 เอื้อเท่าไหร่นักนะฮะก็ก็คงจะประมาณประมาณนี้สำหรับในสตูดิโอ
ครับสำหรับขั้นตอนในการหาสถานที่ในการถ่ายทำเนี่ยหลังจากที่ทาง ที่ประชุมสรุปมาแล้วว่าเราต้องใช้ location อะไรบ้างสำหรับคนที่เขาจะเป็นคนจัดหาสถานที่ในปัจจุบันอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีพัฒนาไปแล้วสมัยนี้อันดับแรกนะครับผมใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์อยากได้ฉากอะไรเรา search ดูก่อนว่าไอ้อย่างเงี้ยมันมีที่ไหนบ้างปัจจุบันมีคนแชร์อยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดเลยหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะมี พรรคพวกเพื่อนฝูงที่ทำ location ด้วยกันเนี่ยสามารถโทรสอบถามได้เอ้นี่มันที่ไหนดี จากนั้นเนี่ยเราอาจจะโทรไปติดต่อ แล้วก็ขอประสานไปดูพื้นที่ เพื่อบล็อกมุมมาให้ดูให้ผู้กำกับดูหรือผู้กำกับฝ่ายศิลป์ดู ซึ่งปัจจุบันก็บอกไปแล้วว่าสามารถส่งมาทางโทรศัพท์มือถือได้ ส่งอีเมลได้มันรวดเร็วได้ได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนปัจจุบันมันอาจจะไม่ยากเย็นเหมือนเมื่อก่อน ที่ต้องขับรถไปตระเวนตามหามุมหรืออะไรนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น อ่าปัญหาปัญหาในการหาสถานที่ถ่ายทำเอาง่ายๆก่อนเอาภายนอกก่อนนะครับสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาไปดูแลหาสถานที่ถ่ายทำส่งมาให้กับทางผู้กำกับหรือผู้กำกับศิลป์ดูเนี่ยสรุปมาหมดละแต่บางทีเลินเล่อในเรื่องของการเก็บ detail เช่นอันดับแรกเนี่ยนะฮะการเดินทางมีหลายๆครั้งที่ลืมระบุจุดที่เดินทางไปถ่ายทำทีมงานวันถ่ายทำไปถึงหลงทำแผนที่ไม่ชัดเจนนะฮะปักหมุดอาจจะไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ข้อหนึ่งข้อสองพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนพระอาทิตย์ตกทางไหนอันนี้เป็น basic มากเพราะว่ามันจะเป็นองค์ประกอบของภาพที่ให้เรารู้ว่าทิศทางแสงเนี่ยมาจากทางไหนซึ่งบางทีลืมระบุตรงนี้พอถึงตั้งมาปุ๊บอ้าวย้อนแสงในเฟรมที่เราต้องการตรงนั้นในมุมที่เราต้องการตรงนั้นมันก็เลยทำให้เสียโอกาสในการถ่ายทำตรงนั้นไปอื่นๆก็คงจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกน้ำไฟห้องน้ำต่างๆที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วในสตูดิโอมั่ง
อ่า ในสตูดิโอจริงๆก็พูดควบคุมไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่อจากเมื่อตะกี้นี้ อันนี้เราก็พูดถึงว่าปัญหาต่างๆในการหา location หรือการตัดสินใจ อันนี้ก็มาเสริมๆมาแล้วกันนะอันนี้จากจากประสบการณ์ ก็คือบางทีเนี่ยการที่เราไปชอบ location เนี้ยแล้วเราจะต้องไปติดต่อ เราจะไปหาใคร แล้วถ้ากองถ่ายมาแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาไหม อย่างเช่นเราจะไปตำบลเนี้ยเราจะถ่ายที่นี่เราควรจะเป็นยังไง ทุกที่จะมีเขาเรียกเจ้าที่ มีเจ้าของสถานที่มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีอบตมีอะไรต้าอะไรเนี่ยหนึ่งเลยอ่าคนที่หา location ก็ต้องไปหาพูดง่ายๆว่าเจ้าของสถานที่พี่ครับผมจะมาถ่ายทำที่นี่ผมจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นภาพยนตร์โฆษณาเป็นภาพยนตร์หนังยาวหนังสั้นหรือละครอะไรก็แล้วแต่เราต้องพูดกับเจ้าหน้าที่ที่นั่นให้ให้ให้เข้าใจว่าเรามาทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ไปขออนุญาตหรือไปแอบถ่ายหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังว่าอยู่ๆกำลังถ่ายอยู่เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่มาคุณมาทำอะไรครับหรือคุณไปถ่ายในเขตอุทยานคุณก็ต้องไปสถานที่อุทยานไปทำเรื่องขออนุญาตให้เรียบร้อยเพื่อเวลาถ่ายก็จะไม่มีปัญหาเขาก็จะได้ไม่ต้องมาไล่ก็งานก็ไม่เสียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญของการการหาสถานที่แล้วก็เป็นปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในการหา location หรือในการที่จะเข้าไปถ่ายทำในแต่ละที่ในที่ต่างๆเนี่ยเราควรจะขออนุญาตให้เรียบร้อยนะฮะตามความเหมาะสมหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาว่าบางที่ก็อาจจะอ่ายินดีให้เราถ่ายฟรีแต่ว่าใส่ซับไตเติลให้หน่อยบางทีก็อ่าขอค่าดูแลค่าคุ้มครองค่าเก็บขยะค่าทำความสะอาดนี้ก็อยู่ที่ว่าคนหา
อืม
location หรือผู้จัดการกองถ่ายโปรดิวเซอร์ก็คุยกันตกลงราคาตกลงอะไรกันให้ดีให้เรียบร้อยอันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ ต้องทำ ในปัจจุบันนี้